รถไฟความเร็วสูงจีน-ลาว ช่วยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ประเทศสปป.ลาว
แม่น
ในการเชื่อมโยงการขนส่งไปสู่ภูมิภาคอื่น
เส้นทางประวัติศาสตร์ คมนาคมขนส่งของสปป.
และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศลาว
ลาวของข้าพเจ้าภูมิใจของประชาชนลาวความหมายสำคัญว่า
นายทองลุนศรีสุลิดประธานประเทศลาวให้สัมภาษณ์
ลาวบ่มีทะเล
China Media Group ว่า โครงการรถไฟความเร็วสูงจีน- ลาว
ช่วยให้ประเทศลาว มีเส้นทางคมนาคม
เป็นเรือธงของโครงการแถบและเส้นทาง
ด้วยตะหน่างโลจิสติก
ช่วยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการขนส่งลาวให้มีรถไฟที่ทันสมัย
ออกสู่ทะเล และไปสู่บรรดาประเทศภูมิภาคได้อย่างสะดวก
เป็นความภาคภูมิใจของชาวลาว
สะดวกอยู่
ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
สองฟากทางรถไฟนี่งามหมด
แต่ด้วยทางรถไฟสายนี้
แต่เสียดายเวลาเขาอุโมงค์ยาวๆนี่บ่เห็นวิวทางนั้นแต่ก็มีความประทับใจอุโมงค์ยาวๆแนวนี้ก็อันนี้มันความตื่นเต้นของประชาชนลาวก็คือประชาชน
ลาวจะมีเครือข่ายขนส่งที่เชื่อมโยงกับทะเลและเข้าถึงประเทศอื่นๆในภูมิภาค ช่วยอำนวยความสะดวกทั้งการเดินทางของผู้โดยสารและการขนส่งสินค้า
อัน ในขงเขตนี่อยากมา
ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและลงทุน
ขี่รถไฟ ลาวสะดวก
นับตั้งแต่รถไฟความเร็วสูงจีน-ลาวเริ่มให้บริการเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
สะดวกทั้งผู้โดยสารโดยสาร ทั้งการขนส่งทั้งสินค้า
มีการขนส่งสินค้าจากจีนไปลาวมากขึ้น
ทั้ง
เช่นปุ๋ยโซลาร์เซลล์
ด้านต่างๆที่
สิ่งทอ
สุกยูกระตุกสุกยูให้ลงทุนผู้ท่องเที่ยวเข้ามาประเทศลาว
ผักผลไม้ต่างๆและสินค้าจากลาวและประเทศใกล้เคียงไปจีน เช่นแร่เหล็กสังกะสี
หลายขึ้นหลายขึ้น
แป้งมันสำปะหลัง ข้าวบาเล่ ถ่าน ยางพารา และผลไม้ต่างๆ จากข้อมูลของบริษัทลาวไชน่าเรลเวย์จำกัดระบุว่า
ลาวก็มีแล้วบางเทื่อ บางคนนี่ตื่นเต้นหลายก็คือมีระบ่ลาวมีระบ่อยู่
จนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีการขนส่งสินค้าระหว่างจีนและลาวจำนวน
มีทางรถไฟความไวสูงระบ่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ความเป็นจริงรถ
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยตัน โดยเป็นสินค้าจากจีนไปยังลาว สองแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อย ตัน และสินค้าที่ลาวส่งไปยังจีนจำนวน
ในฐานะ
แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย
หนึ่ง
ตัน
ลาวบ่เคยมีทางรถไฟจักเทื่อ
มีการเติบโตเฉลี่ยต่อเดือนที่ร้อยละสิบหกจุดเก้าห้า
ภายในประเทศมาก่อน